โล่ง
โอ้โหเอา
เอ้า
ถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราได้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
เติมเกม 24 เว็บเติมเกมอันดับหนึ่งของไทย ด้วยระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายและรวดเร็วที่สุด มาพร้อมกับส่วนลดสูงสุดถึง 20%กับทุกค่ายเกมออนไลน์ ไม่พอเท่านี้เรายังจำหน่ายบัตรเติมเกมที่ถูกที่สุดณตอนนี้ หากสนใจคลิกลิงก์บนโปรไฟล์ได้เลย เติมเกม 24 ให้คุณฟินทุกการเติมเกมได้แล้ววันนี้
นานๆทีจะเล่นดูดิพูดไม่เลยเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วผมกันหลังให้ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยผมยิงไฟ
เฮ้ยคุณที่เฮ้ยคุณที่
ไอ้เหี้ย
ตรงนี้ครับ
อุ้ยอุ้ยมีตัวมุมอร่อย หน้าต่าง โอ้โห
One enemy remaining.
ใจไม่อย่างนิ่งอ่ะ
ผมไม่รู้ผมโดดลงไปผมก็โดนยิงเลย
เออ
อุ้ยพี่เหลือ4ป่ะ
พี่ถอยมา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 พี่แอบไปตรงนั้นแหละ ผมคอพี่ให้พี่ดูตรงนั้นแหละเออมันอยู่นี่ละมันอยู่นี่ละพี่ออกก่อน
อู้ผมเห็นใครตกมาจากไอ้นั่นหน้าต่างอ่ะ
ไปแล้วผมกันหลังให้ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยผมยิงไฟ
เฮ้ยคุณที่เฮ้ยคุณที่
ผมไม่ได้ตกเลยผมยิงไฟ
ยิงไฟโดนเท้าตัวเองอ่ะ
อุ้ยน้อง
เป็นไงบ้างพี่
ตาพี่บอด
คิวจอย58คุณไผ่แล้วก็เกียวโค้นะเกียวโค้30
ลองแฟนนะลอง
ห้องน้ำเหมือนกันเกียวโค้
ไม่มีนะ
ผมวางกันนะ
วางพี่วางระวังหลังด้วย
พี่ผมแฟนให้ผมส่งแฟนให้พี่มืด
อุ้ยอุ้ย
One enemy remaining.
สวยครับ
โดนพี่พันธมิตรสูญเสียการมองเห็นสองโดน
ไอ้รอบแรกอะตามที่วิ่งเลยอะชิบหายแล้ว
รอบสองละรอบสองก็ตามผมพี่บอกว่าส่งแฟนแต่พี่มืดอ่ะ
I'll find you.
ผมไปเล่นห้องน้ำให้ดูสายกันเองนะ
โดนบอด
โอ้โหแต่ตัดมาได้ตัวนึง
Spike down A. One enemy remaining.
อุ้ย
Last player standing.
Have the spike.
ว้าว
มันตามมามันตามมามันตามมา
ไม่มันคือ warp พี่นั่นแหละมันไม่ได้ตามมันไม่ได้ตามพี่ถ้ามันตามพี่มาได้มันต้อง warp แล้วนะจากตรงนั้น
ผมวับหนีได้ปะ
ไม่ได้
ได้แล้วพี่ก็ line up อ่ะ
มา
อัพยังไง
พี่มีแล้วอัพตาพี่
ต่ำกว่านั้นนิดนึงเพื่อนต่ำกว่านั้นนิดนึง
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันให้เม็ดเดียวเลยว่ะเพื่อน
สวยพี่มาเลยรอบนี้มาจริงเลย
Ciao. Throwing net.
One enemy remaining.
เอ้า
สวย
เมาส์เบิ้ล
แกนสวยมากครับ พี่ระวังหลัง
นี่ผมเมาส์เบิ้ลไอ้ผมบอดเบิ้ลผมแพ้ไม่ได้
พี่กดทิ้งไป
คุณนี่อย่าเกรียนคุณนี่อย่าเกรียน
ไม่ได้คีย์บอร์ดมันเบิ้ล
แล้วคุณยี่แบบคุณยี่ทำอะไร
ถ้าแบบศัตรูแม่งโผล่มาเมื่อกี้คือแบบมือเปียกันหมดอะแต่ละคน
ผมไม่แผ่นนะ
เฮ้ผมรู้แก้วคุณนะเพื่อน
ผมแผ่นไม่ได้
มี
ไหนไหนเสียงผมก็เปล่า
ไงอย่างนี้ไม่บอกพี่มืดเล่นไม่ได้นี่มืดเนี่ย8-1พอจะโห
เฮ้ยใช่ปะโอ้โหกูขิดเลย
นิดเดียวนิดเดียวเพื่อนนิดเดียวนิดเดียวไม่เจ็บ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 
ไม่เหลือไม่เจ็บจริงไม่เจ็บจริงกูตายเลยเพื่อนไม่ทันได้รู้สึกเลย
สโมกไปแล้ว
Last player standing. Spike down A.
สวย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มีใครกันห้องน้ำเลยรอบนี้ไม่มีเลยไม่มีใครอยู่ห้องน้ำเลยแบบกิบเงียบกิบแบบ อุ้ยโอเครอบนี้มีละ
Mark one. Next.
แล้วหน้าคุณยี่บอด
โอ้โห
อุ้ยหลังหลัง
Last player standing.
ทีนี้สู้ได้ครับสวยครับ
นี่ตัดทั้งหมดจะแพ้แล้วเมื่อกี้
You will not kill my allies.
อันนี้มันเหลี่ยม
สวยครับสวยครับทีนี้กอดกอดนะกอดกอดนะเอาจุ๊บเหม่งให้ทีหนึ่งด้วย
ให้ผมปาตาเช็คว่า
วาร์ปไหมมันไม่ได้ยินนะ
See ya.
นี่
ก็อาจจะแจ้งเพื่อนเราก็ได้นะ
Grenade.
เฮ้ยมีคนอยู่
มีอันตีนะ
ด้วยมีคนอยู่ข้างหน้าคุณไผ่มีคนอยู่ข้างหน้าผม
Bomb buddy out.
One enemy remaining.
อ่ะแล้ว
อู้อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผมพันเลยพันปีพันปี
เนี่ยถึงจะถือสไปได้แต่เราก็ต้องกดแพนอยู่ดีเนี่ยอะไร
โอ้
เฮ้ยมาฟัง
สวยพี่มืด
Fire in the hole.
อุ้ยแม่งเอ้ยผมครับสวย
วางพี่วาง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 
มีขวาขวา
Spike is down.
ผมไม่รู้จะปล่อยไง sorry ว่ะ
Spike down A.
ใช่คุณน้องใช่คุณน้อง
You should run.
ว่ากด ติดไม่ทัน
One enemy remaining.
สวยคุณน้องสวยเพื่อน
สวย
ออฟได้ปะเก็บออฟได้ปะ
นะ
ไหนอะ
ไม่มี
None of my stuff has
เช็คดูว่าแบบได้โฟกัสเกมหรือเปล่า
โอเค
เล่นลิ้นเหรอ
Bring them down.
นี่มือลองตาบอด
ผมไม่ดูลองนะ
นะครับ
แต่ลองน่าจะมีแค่ตัวเดียวแหละ
พี่สิงห์แทนพี่สิงห์ทำมาแทน
One enemy remaining.
Nice.
Barrier deployed.
หลังผมหลัง
อุ้ย ต้องไปจะฆ่ากู
เอ๊ะ
ไอ้
การฆาตกรรมทีมตัวเอง
เมื่อกี้คือวางเสร็จนี่ผมดูชุกี้เพารอเลยไม่เล่นแล้ว
กี่เพาเดียวที่พี่ดูคือกี่เพาพี่มืดอ่ะ
อุ้ยแล้วโดนระเบิด
เอากูโดนระเบิดด้วย
มีเหรอเพื่อน
เว้ยเลย
ตายสวยครับ
Bring them down.
ตรงผม
นี่ไงเจอโอดินเดินยิงกูดิ
นี่ตัวนะ
อยู่ด้านล่างอยู่ล่างล่างล่างพี่ล่าง
โอ้ย
ตายไปแล้วอ่ะเอ้ยอยู่ไหนไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้
เอายิงคนนี้มืด
ยิงคุณยี่ให้10 บาท
ไม่เอา
เลยครับ
Still here, amigo.
ไม่เอาเดี๋ยวคุณยี่จ้องจะเอาคืนผมอยู่
เอ๊ะ
โล่ง
โอ้โหเอา
เอ้า
Spike down.
เล่น iPad อยู่
คุณยี่แล้ว
แม่งผมเปิด iPad สโมกอ่ะแม่งเอ้ย
โอ้โหจุกๆเลย
Divided.
โอ้โหเสร็จเฮ้ยคุณน้อง
Last player standing.
อุ้ยดิ้งหัว
Reeling them in.
ขอตัวนอนก่อนนะ
เก็ตโกดโดนมา95เก็ตโกดโดนมา95
แต่ว่าอยู่ตรงนั้นสองตัวเลย
ไม่เจอครับไม่เจอครับ เก็ตโก 95 สวย
One enemy remaining.
ผมไป 300
คือเดียวหลอกมีพี่มืดละ
อุ้ยแรงผมจะหันแล้ว
มุมอร่อย
มาแล้วครับ
Spike planted.
Don't mess with me.
พี่มันต้องไวกว่านี้พี่มันต้องไวกว่านี้พี่มันต้องไวกว่านี้
ใช่ไหมตัวพี่ใช่ไหมตัวพี่
ได้เลยพี่
One enemy
อีกตัวหนึ่งโลมาก
มันติดพี่มันติด
สวยครับคู่ครับอย่าโดนระเบิดตายนะพี่
โอเคเกือบแล้ว
คิดในใจแล้วว่าถ้าเมื่อกี้พี่มืดวิ่งเข้าไปแล้วโดนระเบิดอะใช่เลยปักกี้หน้าหลังกับผมไหม
พี่ว่ามันน่าจะเข้านี่อ่ะ
ไม่ติดหรอเพื่อน
เฮ้ยมาพี่มานะ
Time to jump.
มันซื้อมานะทุกคนมันซื้อมานะมันซื้อมานะมันซื้อมานะ
Enemy spotted B.
เฮ้ยพี่มืดสวยจัด
Spike down B.
Spike is B.
อยู่หน้าผมสองตัวเลย
Time to jump.
Bomb buddy out.
เฮ้ยมันไม่ติดสตัน
One enemy remaining.
อยู่หลังซ้ายอยู่หลังซ้าย
สวย
สวย
ออกมายิงมันพี่ออกมายิงอ่ะออกมายิงมัน
Spike down B.
อุ้ยตายว่ะ140 140
Last player standing.
ผมพลาดคุณยี่ฝากด้วยครับข้างในออกนะครับทางซ้าย
สวย
สวย
ใช่ครับ
แต่คุณยี่จะกู้ได้ไหม
ร้องไห้อะ
เดี๋ยวเดาเลย
ทำมือหลุดเลย
เข้าสมอง
เลยพี่
จะลองแต่
Spike planted.
คือแรมตัวหนึ่งนะ
Enemy remaining.
แรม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 ไม่รู้ว่าเดินไปข้างหลังไซด์อ่ะนี่ไง
นี่กู้เลยครับ
แล้วผมโดนปาดคาสโมกอะ
มืดเขาเอาหมดว่ะโอ้โหอันนี้คือแผน
มันเข้านู่นเหรอ
ผมอันนี้ผมรอขาให้
อุ้ยเชี่ยเอ้ยพี่ไม่โดน
สวย
ขวาสุด
One enemy remaining.
สุดท้ายไม่รู้
โอ้โห
สวย
แย่ไม่ทันอ่ะไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร smoke A ครับมี smoke มาสองลูก
Spike down
ไอ้สโมกโอ้ยอยู่ในห้องน้ำละคุณยี่คอคุณยี่มันดีดีอะ
A.
คุณยี่มันเข้ามาหมดแล้วอะไม่ได้มีตัวกันหรอก
ที่
ทำไมเอาคุณยี่ตัว
One enemy remaining.
นี่ไง
โอ้โหอร่อยเลย
Defenders win.
There we go. Nice work, everyone.
คุณยี่อัดเต็มคอแล้วเต็มแข้งอะ
โดนมังกรจูบ
เอ๋แย่เข้าไปใน
จูบมังกร
รู
เฮ้ยแย่เข้าไปในรู